ครับสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่อง วิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันเสาร์ของวันที่ 15 ครับ เอาวันอาทิตย์ที่ 15 ครับมื้อนี้นะครับเป็นวันหยุดราชการอีกมื้อหนึ่ง ครับมาพบมาเจอกันเสาร์นี้นะครับ ถือว่า ครับ15มื้ออื่น16นะครับกะ รัฐบาล จะประกาศผลแนวทาง งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2568 นะครับก็คือมืออื่น ครับมือนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับแต่ละสำนัก ครับมือนี้ นะครับ แอดวิไลก็ได้สายด่วนโคราชมานะครับ เอามาฝาก FC ทางช่องกัน และก็แอดวิไลก็ต้องขออภัยนะครับเมื่อวานนี้ ที่แอดวิไลว่าจะ สรุป ตัวเลขที่มาแห้งอันดับ1ถึงอันดับ5นะครับตอนนี้ ยังเช็คว่าท่านได้แล้วนะครับเพราะว่ารออีก 2-3 สำนักที่จะเข้ามานะครับก็เลย ยังบ่เสร็จนะครับมื้อนี้นะครับได้แน่นอนนะครับสรุปรวมนะครับอันดับ1ถึงอันดับ5รวบรวมจากสำนักที่แอดวิไลได้เอามานำเสนอให้ FC ทางช่องได้ติดตามกันจะรวบรวมมาทุกสำนักว่า แต่ละสำนักฟันเน้นมาตัวใดงวดนี้ นะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับมือนี้ได้แน่นอนได้เบิ่งกันแน่นอน เพราะว่าใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวแอดวิไลจะนำเสนอ ให้ FC ทางช่องได้ติดตามกันนะครับอย่าลืมแต่ละคลิปนะครับ ที่แอดวิไลนำเสนอ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังแรงใจให้แอดวิไลนำนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังแรงใจ หาคลิปแนวทางมาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน ครับเช้ามื้อนี้ของวันอาทิตย์ที่15นะครับ มาเป็นคลิปแรกก็คือ สายด่วนโคราชนะครับเอามาฝากกันแต่เช้านะครับ มาเบิ่งกันนะครับสำหรับสายด่วนโคราชนะครับช่วงพูดคุยกันอยู่นี่นะครับ กะ หวังว่า FC นะครับที่แคปหน้าจอไม่เป็นคงจะเตรียมสมุดปากกาไว้เป็นที่เรียบร้อย นะครับสำหรับสายด่วนโคราชนะครับ ครับเมื่อคืนนี้ก็ปราศจากฝนนะครับถือว่าคงจะ ขยับออกไปแล้วนะครับสำหรับฝ่าฝนนะครับพายุที่เข้า 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ บางพื้นที่ก็ มีน้ำท่วมขังนะครับ แล้วก็บางพื้นที่ก็เฮ็ดให้พื้นที่ เกษตรกรนะครับหน้าเขา เสียหายเป็นบางส่วนนะครับอาจจะได้กะ ขอให้น้ำลดเร็วๆนะครับถือว่าน้ำมาเร็วปีนี้นะครับ เพราะว่าบางพื้นที่ท่วมนะครับ เอามาติดตามกันนะครับสำหรับสายด่วนโคราชนะครับสายด่วนโคราช16 มิถุนายนครับ 2568สายด่วนโคราชนี่จะเป็นบนล่างนะครับจะเป็นบนล่างนะครับ เรามาติดตามกัน เรามาเบิ่งจากเลขวิ่งกันก่อนนะครับเพราะว่าสายด่วนโคราชวิ่งมาเม็ดเดียวนะครับวิ่งมาเม็ดเดียว เอาวิ่ง มาที่5เม็ดเดียวนะครับสำหรับสายด่วนโคราช5เม็ดเดียว แต่ว่าแนวทางสายด่วนโคราชจะเป็นบนล่างนะครับ FC เบิ่งให้ดี ครับสามารถไปบนไปล่างได้เอาง่ายๆนะครับสามารถไปบนไปล่างได้ นะครับ เน้นมาให้แค่3คู่แค่นั้นนะครับก็คือ05ครับเขียนตามเลย05 65ตัวกัน นะครับมีตัวกันนำ ตัวกันคือ15นะครับนี่คือตัวกัน15นี่ตัวกันนะครับ15ครับนี่คือ ลมนะครับสายด่วนโคราชนะครับ แคปหน้าจอกันเลยนะครับสำหรับสายด่วนโคราช ตัวเลขแนวทางคงจะชัดเจนนะครับ เสาร์ของวันที่15ครับมือนี้มืออื่นนะครับ ก็ถือว่าจะเป็นมือโชคมือหมาน แล้วก็ให้ FC จับตานะครับเพื่อมี สายด่วนต่างๆนะครับงวดนี้ หรือว่าสายด่วนเช้าวันหวยออกนะครับรอติดตามกันถ้ามีแอดวิไลจะนำเสนอให้นะครับ ครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับแอดวิไลก็กำลังรวบรวมคือบอกนะครับคือกล่าวกับ FC ไว้นะครับตอนนี้รวบรวมจากสำนักที่ทางช่องเฮาได้ติดตาม นะครับนำเสนออยู่ว่า ตัวที่สรุปนะครับที่ชนกันหลายที่สุด จะจัดอันดับมาอันดับ1ถึงอันดับ5นะครับได้เบิ่งกันแน่นอน ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเพราะว่ามื้อวานนี้ ช่วงบ่ายๆนะครับแอดวิไลกะ ฝนมาอีกละลอกหนึ่งนะครับช่วงเที่ยงบ่ายๆเมื่อวานนี้ก็เลยเฮ็ด ให้นะครับรวบรวมบ่เสร็จนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ติดภารกิจแน่นะครับ หลายอย่างนะครับก็เลยบ่ได้เฮ็ดนะครับคงจะ เสร็จ มื้อนี้นะครับเดี๋ยวลง ให้ FC ได้ติดตามกันสำหรับ ทุกสำนักตัวเลขที่ชนกันนะครับได้เบิ่งกันแน่นอนนะครับเอาเช้านี้เฮาเอาสายด่วนโคราชไปก่อนนะครับ เช้าของวันอาทิตย์เป็นคลิปแรกนะครับเช้านี้ อาจารย์ไดกะ ให้ FC คุณพ่อคุณแม่มีร่างกายนะครับสุขภาพแข็งแรง นะครับ คิดว่านะครับพายุก็คงจะขยับเขยื้อนออกไปแล้วนะครับก็ขอให้มีแดดนะครับ ได้ตากผ้าตากแพร่นะครับ ซักผ้าซักแพร่ครับเพราะว่าพรุ่งนี้วันจันทร์ก็คงจะได้เตรียมทำงานกันต่อไป นะครับสำหรับผู้เพิ่นเฮ็ดงานมี เงินดำเงินเดือนข้าราชการ นะครับรัฐวิสาหกิจต่างๆนะครับ อาจจะได้กะ มื้อนี้คงจะได้ตากผ้าตากแพรอยู่ทรงสิมีแดดอยู่นะครับทางสกลนครปานแอดวิไลนะครับ น้องผู้ผา น้องผู้ผาจะไปไหนเนี่ย สวัสดีครับ FC ก่อนอันใดก็ลูกว่างได้ก่อน
มันมืดมาอยู่เนี่ย
โอ้หมื่นมาอีกอยู่ ฝนที่ตกอีกอยู่บ่ลูก
วงในมันน้ำยังถือ
บ่โอ้ น้องผู้ฟ้าว่าทางทิศตะวันตกหมื่นมาอีกแล้วว่าซั่น <laughs> บ่แน่บ่นอนครับ อาจากลากันไปครับเช้านี้สายด่วนโคราชเดี๋ยวคลิปต่อไปรอติดตามกันสวัสดีครับ